ของสารนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าในเรื่องของสถานะของสารนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะโดยดูผ่านวิดีโอก่อนนะคะ
อย่างที่บอกไปนะคะว่าสารเนี่ยเราสามารถจำแนกเขาได้ตามสถานะนะคะ โดยจะสามารถแบ่งได้ 3 สถานะด้วยกันนะคะ
ค่ะ อันดับแรกนะคะ นักเรียนมาดู 3 สถานะมีอะไรบ้าง สถานะของสาร นะคะ สถานะของสารมีอยู่ 3 สถานะด้วยกัน นั่นก็คือ อะไรคะ solid แปลว่าของแข็งนะคะ liquid แปลว่าของเหลวนะคะ ของเหลว ของแข็งคือ solid liquid แปลว่าของเหลว แล้วแก๊สก็แปลว่าแก๊สนะคะนะในขณะเดียวกันนะคะครูหลิงจะสอนไปด้วยแล้วก็เราจะดูวิดีโอคุณครูไปด้วยแล้วก็นะคะครูหลิงจะสอนไปด้วยนั่นเองนะคะ ให้นักเรียนเข้าใจยิ่งขึ้น นักเรียนตั้งใจดูนะ เพราะอะไร เพราะว่าตัวนี้นั้นเนี่ยนะคะครูหลิงก็จะ เอาไปทำเป็นแบบฝึกหัด ให้กับนักเรียนเหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นตั้งใจเรียนตั้งใจดูนะคะ
ก็คือของแข็งหรือ solid ของเหลวหรือ liquid นะคะ และแก๊สค่ะ ก็คือทับศัพท์เลยว่าแก๊สนะคะ ซึ่งการจะดำรงอยู่ในสถานะใดนั้น ขึ้นอยู่กับแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล ถ้ามีแรงยึดเหนี่ยวมาก โมเลกุลจะอยู่ชิดกันมาก ก็จัดเป็นของแข็งค่ะ แต่ถ้าหากว่า มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลน้อย โมเลกุลก็จะอยู่ห่างกันมากนะคะ ก็จะจัดเป็นแก๊สนั่นเองค่ะ รูปนี้นะคะ ให้เดาค่ะ ว่าเป็นการจัดเรียงโมเลกุลของสารที่อยู่ในสถานะใด หลายๆคนอาจจะตอบถูกนะคะ ก็คือเป็นของแข็งถูกต้องค่ะ และภาพต่อไปเป็นของเหลวค่ะ และภาพนี้ค่ะเป็นของ แก๊สนั่นเองค่ะ
นักเรียนดูนะคะ น้องแก้มค่ะ น้องแก้มมองดู แล้วเปิดปิดกล้องด้วยนะคะ นะปิดขอโทษปิดไมค์ด้วยนะคะสำหรับใครที่ ปิดไมค์สำหรับใครที่เปิดนะคะ ตัวนี้นะคะอนุภาคของอนุภาคหรือว่าโมเลกุลนะโมเลกุลของสารนะคะ เมื่อกี้เรารู้แล้วว่าสถานะของสารมีอยู่3สถานะ ซึ่งได้แก่ของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะเขาก็เลยให้เรามาดูซิว่าสถานะของแข็งนะคะ สถานะของของแข็งลักษณะนักเรียนเห็นไหมคะ ถ้าเป็นโมเลกุลของมันจะอยู่ชิดติดกันแน่นนะคะ อยู่ชิดติดกันแน่น แต่ถ้าเป็นของเหลวล่ะ ของเหลวก็ยังมีช่องว่างเห็นไหมคะนักเรียน ยังมีช่องว่างระหว่างโมเลกุลนะคะ ยังมีช่องว่างระหว่างโมเลกุล นะคะ ส่วนแก๊สล่ะแก๊สเนี่ยช่องว่างระหว่างโมเลกุลนี่เหลือเยอะมากนะคะจึงทำให้โมเลกุลของมันนี่เคลื่อนที่ไปไหนก็ได้นะคะ โอเคนะ ครูหลิงขออนุญาต ลบออก ต่อไปค่ะ
นักเรียนก็จะเห็นนะคะว่าการเรียงตัวเนี่ยค่ะถ้าหากว่าเป็นของแข็งโมเลกุลก็จะอยู่ชิดติดกันแบบนี้นะคะส่วนของเหลวจะห่างกันเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าเขามีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเนี่ยน้อยกว่าของแข็งนะคะและแก๊สค่ะโมเลกุลอยู่ห่างกันเยอะมากนะคะเพราะว่าเขามีแรงยึดเหนี่ยวน้อยนั่นเองค่ะเรามาดูของแข็งก่อนนะคะเนื่องจากว่าเขามีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลสูงมากนะคะจึงทำให้โมเลกุลเนี่ยอยู่ชิดติดกันก็เลยมีคุณสมบัติที่มีรูปร่างคงที่นะคะเคลื่อนที่ไม่ได้ลองเปรียบเทียบดูนะคะกับโมเลกุลของของเหลวค่ะ อันนี้เป็นโมเลกุลของของเหลวนะคะเนื่องจากว่าเขามีแรงยึดเหนี่ยวปานกลางนะคะจึงทำให้โมเลกุลเนี่ยอยู่ห่างกันเล็กน้อยสามารถเคลื่อนที่ได้เล็กน้อยนะคะจึงทำให้เขาสามารถไหลได้ นะเช่นน้ำนะคะ สามารถ เปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ตามภาชนะนะคะและสุดท้ายค่ะอันนี้เป็นการเคลื่อนที่ของโมเลกุลของแก๊สนะคะเนื่องจากเขามีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลน้อยมากนะคะจึงทำให้โมเลกุลเนี่ยอยู่ห่างกันมากสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระนะคะ ทีนี้ค่ะเรามาดูกันทีละอันนะคะของแข็งค่ะคุณสมบัติก็คือมีปริมาตรและรูปร่างคงที่นะคะอนุภาคอยู่ชิดกันแสดงว่ามีแรงยึดเหนี่ยวสูงมากนะคะ แล้วก็ทำให้มีรูปร่างแน่นอนนะคะ
ตัวนี้นะคะหลังจากที่คุณครูเขาสอนไปแล้วครูหลิงก็จะทวนอีก นะคะสถานะของแข็งตรงนี้นะคะนักเรียนจะต้องจำให้ได้แม่นเลยนะคะ ครับออกข้อสอบบ่อยมากนะคะของแข็งปริมาตรและรูปร่างคงที่ค่ะอนุภาคอยู่ชิดติดกันเห็นไหมคะก้อนนี้อยู่ชิดติดกันมาก แรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคสูงนะคะมีรูปร่างแน่นอนนะคะ จะเห็นว่าได้แก่พวกอะไรบ้างพลาสติกพวกไม้พวกเหล็กนะคะนะวัตถุในชีวิตประจำวันของเราก็ล้วนแล้วนะคะนะ เป็นของแข็งมากนะคะ ลำดับถัดไปนะคะ
อันนี้เป็นของแข็งยกตัวอย่างก็เช่นอะไรบ้างลูก แก้วน้ำเก้าอี้โซฟา ก้อนหินเหล็กนะคะเยอะแยะมากมายเลย ทีนี้ครูเมย์ขาปริมาตรคืออะไรนะคะนักเรียนดูปริมาตรนิดนึงค่ะปริมาตรก็คือขนาดของสารหรือว่าวัตถุนั่นเองนะคะ ซึ่งมีหน่วยเป็นลูกบาศก์นะคะให้นักเรียนดูภาพนะคะเริ่มจากภาพนี้นะคะที่ชี้อยู่มองเห็นไหมลูกนะคะภาพนี้แล้วก็ภาพนี้นะคะ เปรียบเทียบกันค่ะสองภาพนี้แสดงถึงมวลต่างกันค่ะมวลคือสิ่งที่อยู่ข้างในนะคะ ภาพคุณให้เป็นภาพ A นะคะและภาพ B นะคะ ภาพ A นักเรียนก็จะเห็นว่ามีมวลอยู่เยอะมากเลยนะคะแต่ในขณะที่ภาพ B มีมวลน้อยกว่านะคะแต่ว่าสองภาพนี้มีปริมาตรเท่ากันนะคะ ก็คือมีมวลอยู่เต็มกล่องเห็นไหมคะ ทั้ง A แล้วก็ B อันนี้คือปริมาตรนะคะ ส่วนภาพข้างล่างนี้ค่ะคุณเมย์ให้เป็นภาพ A และ B เหมือนกันนะคะ สองภาพนี้ค่ะมีมวลเท่ากันนะคะแต่ว่ามีปริมาตรที่แตกต่างกันปริมาตรนะคะก็คือส่วนนี้ทั้งหมดเลย ของ A นะคะปริมาตรและอันนี้ปริมาตรของ B ค่ะ ในขณะที่เขามีมวลเท่ากันนะคะมีปริมาตรต่างกันคุณเมย์ถามค่ะปริมาตรของ A และ B นะคะ อันไหนมากกว่าลูกมากกว่าค่ะ ตอบ A นะคะอย่างนี้เป็นต้นพอเข้าใจไหมคะปริมาตรคือขนาด หรือขอบเขตที่สารนั้นอยู่นะคะ
นักเรียนคะ อันดับแรกเนี่ยนะคะที่คุณครูเขานะให้นักเรียนดูนะคะในส่วนของ ให้ครูหลิงให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะย้อนกลับมานิดหนึ่งนะคะบางคนอาจจะ พอจะเข้าใจแล้วล่ะแต่บางคนก็คำไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่านะคะคำว่าปริมาตรนั้นเนี่ยนักเรียนคะนะคำว่าปริมาตรหมายถึงอะไรเราจะได้ยินคำว่าปริมาตรบ่อยมากใช่ไหมคะปริมาตรนะคะคือ นะ หมายถึงขนาดของสารหรือวัตถุ นะ3มิตินะคะซึ่งได้แก่ความกว้างความยาวความสูงเขาถือว่ามันเป็นปริมาตรนะคะ
ของสาร
นะซึ่ง
หรือว่าเทียบกันค่ะสองภาพนี้แสดง
ตัวอย่างที่คุณครูเขา นะคะนะตัวอย่างที่คุณครูเขาเอามาให้ดูนะคะเป็นปริมาตรของสารหมายถึงขนาดของสารหรือวัตถุ นะคะคือขอบเขตที่บริเวณสารนั้นอยู่โดยปริมาตรนั้นมีหน่วยเป็นลูกบาศก์นะคะ บางคนอาจจะเอ๊ะมันเป็นยังไงคำว่าปริมาตรนักเรียนเห็นขนาดของกล่องไหมคะขนาดของกล่อง นะคะกล่องมีมวลคืออันที่อยู่ข้างในถูกนะ ส่วนกล่องอีกอันนึงก็ปริมาตรเท่ากันค่ะแต่มวลน้อยกว่าใช่ไหมคะนับไอ้ลูกกลมๆนั้นใส่กันได้เลยนะคะ นะ อันนี้มวลเท่ากัน ปริมาตรต่างกัน นะดูจากภาพนะคะดูจากภาพ เนี้ยนักเรียน บางคนบอกครูขา มวลของข้อ2คืออะไรอ่ะมวลของข้อ2ไม่รู้เลยลองนับไอ้กลมๆนี้ดูค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 1 2 3 4 12นะคะอันนี้ล่ะมีเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะคะแสดงว่ามวลของ P1 กับ P2 นั้นมีค่าเท่ากับ12เท่ากัน แต่ปริมาตรต่างกันเพราะว่าอย่างที่คุณครูเขาสอนตะกี้ว่าปริมาตรนะคะอันนี้ปริมาตรเยอะปริมาตรมากกว่าอันนี้ปริมาตรนิดเดียวนะคะแต่มวลที่อยู่ข้างในนั้น เท่ากันนะคะ โอเคนะใครที่ยังไม่เข้าใจนี่ครูอธิบายกัน2คนแล้วนะคะ อีกครั้งหนึ่งไปเลยค่ะ
ถึงมวลต่างกันค่ะมวลคือสิ่งที่อยู่ข้างในนะคะ ภาพมีมากกว่าค่ะ
ลำดับถัดไปนะคะเพราะว่าครูหลิ
ตอบ A นะคะ เพราะว่า
งได้ให้นักเรียน
แต่มีรูปร่าง
ดูในส่วนของ นะคะ ปริมาตรของของแข็งไปแล้วคราวนี้เราจะมาเริ่มที่ในส่วนของของเหลวเลยละกันนะคะฟังคุณครูเขานะคะ
ของเหลวค่ะมีปริมาตรคงที่ค่ะ แต่มีรูปร่าง เปลี่ยนไปตามภาชนะค่ะลูก เพราะว่า อนุภาคของเขาอยู่ห่างกันเล็กน้อยนะคะเนื่องมาจากแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคปานกลางนะคะจึงสามารถทำให้เขาเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้เล็กน้อยนะคะจึงทำให้รูปร่างไม่แน่นอนเช่นน้ำนะคะน้ำมันของเหลวต่างๆค่ะ ไปดูแก
ครูหลิงเสริม นะคะความรู้จากคุณครูให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ จากวิดีโอที่เราได้ดูเขาบอกว่าของเหลวคืออะไรของเหลวมีปริมาตรและก็ เป็นยังไงคะ มีปริมาตรแต่ รูปร่างเดี๋ยวนะนักเรียนหายไปไหน เดี๋ยวนะคะโอเคมีปริมาตรนะคะคงที่แต่รูปร่างนั้นเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุนะคะอนุภาคอยู่ห่างกันเล็กน้อยแรงยึดเหนี่ยวปานกลางรูปร่างไม่แน่นอนนะคะ นักเรียนจำไว้เลยนะคะว่า ของเหลวจะเป็นของเหลวได้ ของเหลวนั้น ต้องไหล นะคะ ของเหลว ต้องไหล นะคะ ของเหลวต้องไหล เหลวไหลเหลวไหลจะเป็นของเหลวได้ต้องไหลแต่ถ้าหากว่าเป็นเหมือนเจลลี่ตั้งไว้อยู่คุณครูคะมันเป็นของเหลวค่ะไม่ได้นะคะนั่นเป็นของแข็งแต่เพียงแต่การยึดเหนี่ยวอนุภาคของมันนั้นมันไม่มากจนจะนะคะทำให้อนุภาคแน่นจนแน่นแบบนิ่งนะคะ โอเคเนาะต่อไป เราดูนะคะสถานะต่อไปเลยค่ะ
ต่างๆค่ะ ไปดูแก๊สกันนะคะ แก๊สเนี่ยเป็น สารที่มีปริมาตรและรูปร่างไม่คงที่นะคะ เปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุค่ะ ก็เพราะว่าอนุภาคของเขาอยู่ห่างกันมาก เนื่องจากแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคน้อยนะคะ จึงสามารถทำให้เขาเนี่ยเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระนะคะทำให้รูปร่างไม่แน่นอนตามไปด้วยนะคะอันนี้เป็น ตารางเปรียบเทียบนะคะ การจัดเรียง
สำหรับแก๊สนะคะแก๊สนะก็จะมีปริมาตรรูปร่างเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุอนุภาคอยู่ห่างกันมากแรงยึดเหนี่ยวน้อยมากนะคะน้อยที่สุดใน3สถานะมีรูปร่างไม่แน่นอนนะคะเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุนะคะ อันนี้ก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เขาส่งขึ้นไปใช่ไหมคะเกิดจากโรงงานอุตสาหกรรมการเผาไหม้นะคะการหายใจของคนและสัตว์นะคะก็ถือเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยนะคะ ก็จะมีลักษณะรูปร่างนะคะ ต่อไป
นะคะอันนี้เป็น ตารางเปรียบเทียบนะคะ การจัดเรียงตัว อนุภาคของสารนะคะ ของแข็งของเหลวและแก๊สนะคะ ตารางนี้ค่ะครูเมย์สรุปมาให้ของสารนะคะ
ดูตัวนี้นะคะ ดูตรงนี้นิดนึงนะคะ การจัดเรียงตัวของอนุภาคของสารเราก็บอกกันมาแล้วเรียนมาแล้วว่าอนุภาคจะอยู่ชิดกันแรงยึดเหนี่ยวสูงมากรูปร่างแน่นอนเป็นของแข็งนะคะของเหลวอนุภาคอยู่ห่างกันเล็กน้อยแรงยึดเหนี่ยวปานกลางรูปร่างไม่แน่นอนเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุนะคะ ส่วนแก๊สนะแก๊สนี่ทุกอย่างเลยห่างกันก็เยอะอนุภาคก็น้อยรูปร่างไม่แน่นอนนะคะ ดูต่อไปอันนี้ครูหลิงทวนอีก
ของแข็งของเหลวและแก๊สนะคะ ตารางนี้ค่ะครูเมย์สรุปมาให้นะคะ ถ้าหากว่าเรา จะเปรียบเทียบความแตกต่างของ สารในสถานะต่างๆนะคะ ดูได้จากการเรียงตัวของอนุภาคนะคะ ถ้าหากว่าเป็นของแข็งเขาจะเรียงชิดกันเป็นระเบียบ เนื่องจากว่ามีแรงยึดเหนี่ยวสูงมากนะคะทำให้รูปร่างคงที่ปริมาตรคงที่ ตัวอย่างก็เช่นก้อนหินนะคะ ส่วนของเหลวค่ะ การเรียงตัวอนุภาคเนี่ยจะห่างกันเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากว่าแรงยึดเหนี่ยวเขาเป็นไงคะ ปานกลางนะคะ ไม่มากเท่าของแข็ง ทำให้รูปร่างเปลี่ยนไปตามภาชนะค่ะ แต่ว่ามีปริมาตรที่คงที่นะคะ ตัวอย่างเช่นน้ำ และสุดท้ายค่ะ แก๊ส อนุภาคจะกระจายอยู่ห่างกันมากนะคะ เนื่องจากว่ามีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลน้อยที่สุดทำให้เขาเปลี่ยนแปลงรูปร่างและปริมาตรไปตามภาชนะนะคะ เช่นแก๊สออกซิเจนไนโตรเจนต่างๆนะคะ ทีนี้ความแตกต่างของของเหลวและแก๊สนะคะ ก็คือของเหลวจะมีปริมาตรคงที่ แต่แก๊สปริมาตรเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุอยู่นะคะ ก็คือถ้าหากว่าแก๊สเนี่ยบรรจุอยู่ในภาชนะเล็กๆ ก็จะมีปริมาตรน้อย แต่ถ้าหากถ่ายแก๊สที่มีจำนวนเท่ากันนะคะ ไปยังภาชนะที่ใหญ่ขึ้น เขาก็จะมีปริมาตรมากขึ้นตามไปด้วยนะคะในเรื่องของสถานะของสารนะคะ สรุปนิดหน่อย สถานะของสารแบ่งออกเป็น 3 สถานะนะคะ ก็คือของแข็ง ของเหลว แล้วก็แก๊สนะคะ ซึ่งสารเหล่านี้อยู่ในสถานะที่แตกต่างกัน ก็ขึ้นอยู่กับแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลนะคะ คาบนี้นะคะครูเมย์จะจบไว้เท่านี้ แต่ว่าขอให้นักเรียนนะคะทำทดสอบความเข้าใจ 3 ข้อนะคะ ลงในสมุดแล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยกันค่ะ
นะคะ คุณหญิงขออนุญาต stop share ทดสอบความเข้าใจ 3 ข้อนี้จะเข้าไปอยู่ในข้อสอบ Live Worksheet อีกครั้งนะคะ Live Worksheet จะมีข้อสอบ 3 ข้อนี้แน่นอนนะคะ โอเค ขอเช็คชื่อหน่อยค่ะ เปิดกล้องทุกคนนะจ๊ะ บอกแล้วว่าให้เปิดกล้องไว้ตลอดเวลา คนไหนที่มองมาแล้วเนี่ยนะครูหลิงเปิดไปเปิดไปเลื่อนไปมองไม่เห็นเนี่ยจะหักคะแนนครั้งละ1คะแนนเลยคอยดู นะ ให้ครูหลิงเห็นน้อยว่าทำอะไรกันอยู่ จะได้รู้ นะ ชนะพลครับ ปิดพัดลม มันไม่ปิดพัดลมก็โทษ ปิดไมค์หน่อยครับ ปิดไมค์ครับโอเคนะครับ นะคะ มาดูค่ะ แตงโมเปิดหน้ากล้องค่ะ เช็คชื่อครั้งที่1 one two จตุพรขอเห็นหน้าหน่อยค่ะ แตงโมเปิดกล้องค่ะ แตงโมเปิดกล้องครั้งที่2สมาร์ทคะสมาร์ทครูหลิงไม่เห็นสมาร์ทเลยค่ะครูหลิงเห็นแต่เพดานตกลงสมาร์ทดูกล้องหรือเปล่าคะสมาร์ทเรียนกับครูหลิงไหมคะเนี่ย
อยู่ครับ
อยู่ก็ต้องเห็นคนนะคะ ไม่ใช่เห็นแต่เพดานกับ
แม่ใช้ครับแม่
อะไร อ๋อคุณแม่ใจอยู่อ๋อโอเค อ่ะมองกล้องค่ะ one two three โอเคขออนุญาตเก็บงานครั้งที่1นะคะ เก็บงานก่อน เดี๋ยวเราก็จะหมดเวลาแล้วนะคะ คนไหนที่ยังไม่ทำนะคะให้เข้าไป นะครูหลิงส่งให้ใหม่แล้วรวมทั้งนะคะวิดีโอของนะตัวกลางของเสียงนะมันจะมีตัวกลางของเสียงนะคะ ในส่วนของตัว วิดีโอที่เป็นตัวอย่างครูหลิงก็แนบไว้ให้แล้วนะคะดังนั้นให้นักเรียนทุกคนเนี่ยนะคะไปทำด้วยทำส่งภายในวันนี้เท่านั้นนะคะภายในวันนี้คือภายในเวลา 18 นาฬิกา นะไม่ใช่ภายใน6 ทุ่มนะครูหลิงไม่ไปตรวจให้นะคะ6 ทุ่ม ขอเป็น 18 นาฬิกาภายใน 18 นาฬิกานี้เท่านั้นนะคะป.5 เดี๋ยวนะคะขออันนี้ไว้ก่อนป.5 วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ16นะลูกเนาะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง บันทึกก่อนค่ะ โอเค ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ นักเรียนนะคะ ก็ขอให้นักเรียนนั้นกลับไปทบทวนแล้วก็ทำงานสำหรับในหัวข้อเรื่องสถานะของสารนะคะนักเรียนก็จะเห็นว่านะจากวิดีโอที่เราดูจากการที่คุณครูเขาอธิบายนะคะสถานะของสารสามารถที่จะแบ่งได้3สถานะ แพนทำอะไรคะอ้าปากค้างเลย ไม่เอาค่ะไม่เอาอย่าเล่นกล้องแบบนี้ไม่เอานะคะเพราะว่าคนที่ดูเนี่ยคือครูเห็นนักเรียนทุกคนพฤติกรรมของนักเรียนทุกคนเลยนะคะฉะนั้นแต่ละคนนี่แสดงพฤติกรรมออกมามันจะเห็นชัดเจนไม่เอาเอาให้มันเรียบร้อยเหมือนเราเรียนในห้องเรียนนะคะโอเคนะถ้าอย่างนั้นหมดเวลาแล้วค่ะ นะคะหมดเวลาแล้วขอให้นักเรียนของคุณครูทุกคนมีความสุขแล้วครูหลิงจะส่งลิงก์ตัวนี้เป็นงานที่2ให้นะคะใครที่ยังไม่ส่งงานที่1รีบทำมาวันนี้
สวัสดีค่ะคุณครู ขอบคุณค่ะ
16 นาฬิกาเท่านั้นโอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายจ้า
ดีค่ะ
ขอให้มีความสุข
คุณครู
สวัสดีครับ
บ๊ายบา
ขอให้มีความสุขค่ะบ๊ายบายจ้า
ย เช่นกันค่ะ